โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามกีฬาสมโภชเจ็ดร้อย ปีเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นสนามแข่งขันในรายการ Toyota Gazoo Racing Motorsport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ในสนามที่ สาม นี้นะครับ เรามีนักแข่งทั้งหมด สาม ท่านในทีมนะครับ ก็มีทั้งหมด สอง ทีมเนาะนะครับ มี Nexzter S Oil by Super Oil Thailand และ NexzterPACOSinghaSittipol Racing Team นะครับ คลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักนักแข่งทั้ง สาม ท่านนี้ให้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่นัน พี่นิว น้องมินนี่นะครับผม ผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนคลิปนี้นะครับ ใครดูไม่จบถือว่าพลาด
ก็ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกกับ Street Circuit นะครับ ค่อนข้างตื่นเต้นนะครับ เป็นสนามที่ค่อน ค่อนข้างขับยากประมาณนึงเลยครับ แต่ก็ได้น้ำมันเครื่องดีด้วยครับ แล้วก็ผ้าเบรกดีครับ น้ำมันเครื่องจาก S-Oil แล้วก็ผ้าเบรกจาก Nexzter นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะลงทำการ qualify กันแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไง
สวัสดีครับผมนิวเยียร์ครับ ในการแข่งนี้เป็นสนามที่ สาม ครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะสนามกีฬาสมโภชเจ็ดร้อย ปีครับผม สนามนี้จะมีลักษณะเป็น street circuit นะครับ ก็คือจะเป็นการปิดถนน ถนนรอบบริเวณรอบสนามกีฬาเนี่ย เพื่อจัดเป็นสนามแข่งครับ ตอนก่อนขับก็คือตื่นเต้นรู้สึกว่ามันยากมาก เราจะเอารถอยู่ไหมจะชนหรือเปล่า แต่พอขับแล้วก็รู้สึกเริ่มมั่นใจขึ้น เริ่มรู้แล้วว่ามันไปได้เท่าไหนประมาณไหนอะไรยังไงครับผม ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะครับ จาก Nexzter S Oil by Super Oil Thailand ครับผม เดี๋ยวผมเจอตัวกันกันนะครับ บ๊ายบาย
อ้าว ม้าลายใครเล่นรถไฟกันแล้ว
โอ้ย
หนึ่งลำไปต่อได้ไหม
เมื่อ ตอนสตาร์ทเนี่ยผมกำลังบอก
ไปได้ครับเอาออกทีละคันเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนสตาร์ทเนี่ยผมบอกว่าตรง chicane เลยคือช่วงที่ดุที่สุดของสนามปรากฏว่าดุจริงๆครับเพราะว่ากินทีเดียว
เมื่อกี้แข่ง ก็พยายามไล่ขึ้นไปจากออกตัวอันดับที่สิบนะครับ แต่ก็ดันเกิดอุบัติเหตุ มีรถเกิดอุบัติเหตุข้างหน้าแล้วผมตามมาผมก็ชน สนามนี้ก็เลยจบโดยการเป็นไฮไลท์ของสนามเหมือนเดิมครับผม ไม่เป็นไรครับ แต่สนามหน้ายังมียังสู้ต่อครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกันนะครับที่ภูเก็ต
ก็หลังจากการแข่งขันนะครับ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างตื่นเต้นมากเลยครับ ก็สามารถทำได้ดีครับตามที่ตั้งใจไว้นะครับ ก็โอเคครับ ก็เดี๋ยวขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับ ก็ S Oil นะครับ S Oil แล้วก็ Nexzter นะครับ แล้วก็ทางทีม HGR นะครับ ที่ดูแลเราเป็นอย่างดีนะครับ สนามหน้าผมโพเดียมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมารอดูติดตามกันได้ครับ แล้วเจอกันครับ
มินนี่นะคะ ก็ อาทิตย์นี้เป็นการขับ street circuit ครั้งแรกของหนู ก็ผลงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จบที่ เจ็ด แต่ว่าคะแนนก็ยังนำอยู่ในหัวแถวนะคะ ก็ยังไงสนามหน้าก็ฝากเชียร์เหมือนเดิมนะคะ เบอร์ หนึ่งเก้าห้ามินนี่นะคะ ขอบคุณค่ะ ทีม NexzterPACOSinghaSittipol ค่ะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีครับ วันนี้ทาง Nexzter เองก็ได้มาร่วมกิจกรรมนะครับ Toyota Gazoo นะครับที่สนามเชียงใหม่นะครับ ก็มีแข่งกันหลายรุ่นด้วยกัน ก็ Nexzter เองก็มีโอกาสได้ร่วมกับทีมแข่งแล้วก็นักแข่งหลาย ๆ คันนะครับ ก็เอาผลิตภัณฑ์มาร่วมเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับผมสำหรับ Nexzter เองก็มุ่งมั่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อความปลอดภัยสำหรับนักแข่งในสนามรวมถึงไปถึงรถบ้านที่ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยครับผม แล้วก็สำหรับการแข่งมอเตอร์สปอร์ตสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถติดตามชมการแข่งขันของรายการ Toyota Gazoo Racing Thailand ได้นะครับก็นอกจากสนามที่เชียงใหม่แล้วเนี่ยเสาร์อาทิตย์นี้ก็มีจะมีอีกทีหนึ่งก็คือช่วงต้นต้นเดือนธันวาคมนะครับ ที่สนามภูเก็ตครับผมขอสำหรับผู้ที่สนใจก็ฝากติดตามแล้วก็เชียร์ทีมที่ท่านชอบด้วยนะครับผม